จ้าพี่น้องจ๋า <laughs> มัวตั้งแต่มัวตั้งแต่ตัดคลิปเฮ็ดคลิปเอ่อเลี้ยวอยู่นะจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> ยากหลายนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกินจ้าตั้งขากล้องอ่าขาตั้งกล้องโทรศัพท์พังนะจ๊ะก็เลยเฮ็ดแนวง่ายๆจ้า สามีสุกัญญาบ่อยากให้เฮ็ดดอกจ้าแต่ว่าก็อันซื้อขาตั้งให้อยู่แต่บ่ทันมาจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ละเนาะจ้าเขาบอกว่าเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงนะจ้าสามีสุกัญญาบาแล้วบ่ได้ดอกนะจ้าเราก็ใจดีอยู่นะจ๊ะนะขนาดบ่อยากให้เมียเฮ็ดแต่ว่าขากล้องเมียพัง ก็ซื้อให้ได้จ้าพี่น้องจ๋าแต่ยังบ่มาสุกัญญาก็เลยลำบากจ้าตอนนี้นะจ้าเฮ็ดหยังก็เลยบ่ได้เลยจ้าคนมักเฮ็ดครัวนะจ้าเลยบ่ได้เฮ็ดจ้าบัดนี้ก็เลยเฮ็ดน้ำง่ายๆจังซี่ล่ะจ้า ยากหลายนะจ้าเนาะ มาจ้ามาจ้ามากินอาหารง่ายๆกับสุกัญญาจ้าคือเก่าละจ้าวันนี้ ต้มสปาเกตตี้กับไข่ต้ม